ถ้าไม่เปิดก่อนก็โดนเขาเปิดอย่างเงี้ย โอ้ยแหลมไอวีไอ เฮ้ยหมดตี้อีสปอร์ตไอสัตว์ทำไมมันเละเทะขนาดนี้วะกูโอ้ยเฮ้ยแม่เอ้ยไอสัตว์หัวร้อนเลยว่ะไอสัตว์กูร้อนเผาๆเลยว่ะ เอาตีเดิมเร็วๆตีเดิมเร็วๆกูจริงจังแล้วไอสัตว์หัวร้อนแล้วหนูไปส่อง dark ส่อง dark ไม่ต้องเดินใกล้พี่มันไม่มีประโยชน์อะไรส่องเลยว่ามันทำเหี้ยอะไรกันอยู่เออ
บนสองค่ะ แต่ว่าตอนนี้ป่ากำลังมากลางค่ะ น่าจะไปดัก
มีอะไรไหม ล้ำกูสิไอสัตว์ เออนั่นแหละหนูต้องไปส่องหนูอย่ามายืนใกล้พี่เกิน
ป่าไปนะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยกูไม่ล่ะเออตายคู่ไอ้สัตว์ถอยหนูอย่ายืนใกล้พี่เกินหนูเดินดูเลยมันทำอะไรอยู่ สัตว์เอ้ยคีล่า เอเนจีมึงไม่ขึ้นพรุ่งนี้แล้วเออโอ้ย น้องครีมเล่นให้มันแบบว่าแบบหนูเวลาหนู roam พี่อ่ะพี่อยากให้หนู roam แล้วพี่รู้สึกว่าพี่แบบอ้าวอ้าวอ้าวได้ปะคือหนู roam แล้วพี่รู้สึกว่าพี่ไม่รู้สึกว่าหนูได้ save อะไรพี่เลยอ่ะแบบคือ save พี่เกิดพี่ก็เลี้ยงได้เว้ยเอาให้พี่ตายยากๆคือแบบโฟกัสที่พี่คือเลี้ยง carry ก็เลี้ยงพอประมาณแล้วสุดท้ายเวลาเดินเกมเหลืออะไรก็พยายามแบบทำให้พี่แบบทำให้พี่แบบไม่ต้องแบบน้องครีม roam ทีไรชิบหายตลอดเลยว่ะไม่เอาอย่างนั้นได้ปะแบบว่าพยายามแบบ save พี่อ่ะเออได้ไหมโฟกัสพี่คือพี่ไม่เกิดคนอื่นก็ไม่เกิดหรอกกูจริงจังแล้วไอสัตว์หัวร้อนแล้วเกมแม่งไม่น่ามีเหี้ยอะไรเลยแม่งเอ้ย พี่ก็แบบหงุดหงิดมากหนูก็ไว้ใจพี่เล่นแล้วไว้ใจพี่นิดนึงเล่นแล้วไว้ใจพี่ว่าพี่จะแบกได้หนูเล่นหนูไม่ไว้ใจพี่หนูคิดเหมือนพี่เป็นเด็กกระโปรงแบบไอวีแม่งควายแม่งเออกูไม่ไว้ใจหรอกเดินไม่เปิดไม่เหี้ยไม่อะไรเลยพี่ก็จะเล่นยังไงน้องครีมหนูเดินไปเกี่ยวออกมาจากพุ่มเลยดิเดินไปแล้วหาเลยเออตรงนี้มีตัวนั้นนะเกี่ยวแม่งออกมาเลยคือเราแบบเล่นมีแต่เขาเปิดอะเข้าใจป่ะคือต้องบุกเขาบ้างถ้าเราเล่นรับเขาก็ตั้งตัวได้ตลอดเราจะรับตลอดเลยเหรอเราจะโอ๊ยโอ๊ยรับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตลอดไม่ได้เปิดมันบ้าง
เย็นค่ะ
บุกบ้างบุกบ้างอย่าเก่งบุกบุกเลยบุกเล่นเหมือนแม่งเป็นแรงกระโปกอะบุกบ้างนะถ้าเกมนี้ไม่บุกก็แพ้แล้วนะพี่เอาตัวมาต้นจัดเลยนะคือกูเป็นสลิมกูก็อยากเปิดมากเลยไอ้นี่ก็แบบโอ๊ย สวยเห็นไหมคือเลนเราง่ายไปแล้วเลนหนึ่งคือ offlane เราอะง่ายไปแล้วนะ คือพี่แบบ offlane มันเกิดขนาดนั้นแล้วที่เหลือคือที่เหลืออย่าแสดงความอ่อนแอเล่นให้มันดุดุเว้ยให้มันดุดุอย่าไปกลัว ไม่ต้องกลัวตายไอ้เหี้ยแจกไปเลยให้มัน ตบแม่งเลยทงแทงเนี่ยบุกเลยมันเล่นเอาสนุกเออดึงแม่งมาไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะไอ้สัตว์เจ๋งไอ้เวนไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์หมาไอ้เวนเอ้ยบุกไปเด้มัวแต่เล่นเกมรับอย่าแบบว่าฉันเป็นผู้หญิงฉันต้องรับฉันสู้ไม่ได้โอ้ยโดนละเสดิร์ดเป็นไอ้ม่วงไอ้เหี้ยเล่นแม่งเลยไอ้สัตว์ เออ
น่าจะได้ยาวๆนะคะเพราะว่าบนสอง
เล่นให้มันแบบว่าเฮ้ยนี่มันผู้หญิงเล่นจริงเหรอวะหนูไปส่อง dark ส่อง dark ไม่ต้องเดินใกล้พี่มันไม่มีประโยชน์อะไรส่องเลยว่ามันทำเหี้ยอะไรกันอยู่
บนสองค่ะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้ป่ากำลังมากลางค่ะ น่าจะไปดัก
มีอะไรไหม ล้ำกูสิไอ้สัตว์ เออนั่นแหละหนูต้องไปส่องหนูอย่ามายืนใกล้พี่เกิน
ป่าไปนะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยกูไม่ละเออตายคู่ไอ้สัตว์ถอยหนูอย่ายืนใกล้พี่เกินหนูเดินดูเลยมันทำอะไรอยู่คือพี่ต้องการของหนูก็เดินกวนตีนมันหนูไม่ต้องเข้าก็ได้แต่หนูเดินไปว่าเฮ้ยกูเห็นมึงแล้วนะมึงอยู่ของมึงเอาไม่ได้นะกูพร้อมเกี่ยวมึงไม่ต้องใกล้พี่มากเดินกวนส้นตีนน่ะเล่นหลวงมันต้องกวนส้นตีน แม่งทะลุมาเอากูได้เฉยหนูไม่ต้องใช้ skill ในการช่วยพี่ก็ได้อย่างอีคีร่าจะเข้าพี่เมื่อกี้หนูโยกมาไอ้กูจะช่วยก็ได้ทำเหมือนจะช่วยคีร่ามันก็ไม่เอาพี่ต่อแล้วแต่หนูวิ่งไปไล่กับเพื่อนหมดแต่ก็ไม่เป็นไรจังหวะนั้นอ่ะ ดูทำไอ้โง่ ดูทับ มึงเหรอ
ล่างน่าจะได้นะคะเพราะว่าป่าอยู่
คีร่าอยู่บน
ใช่ใช่ค่ะ เอ้ยแต่ว่าofflane ไปล่าง
ใช่เจริญเลยกู โอ้ยเฮ้ยมึงก็ขยันเดินมานะลูกนะจะเอากูให้ได้เลยนะอีสัตว์เสือกเก่งเสือกเทพจริงๆเล่นนะกูนะไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามน่ะ เออดีไม่เป็นไรตายซะอีสัตว์เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลางคนหนึ่งเสือกลงมาด้วยนะ อีฟองโก้เหี้ย ลงมาหาเหี้ยอะไรเล่นดีกันเหลือเกินแบ่งตำแหน่งกันดีจริงๆอีสัตว์นะตั้งใจเรียนอย่างนี้หรือเปล่าไอ้เหี้ย เข้มกันเหลือเกินนะพวกคุก เล่นนะกูเนี่ยลงไปช่วยล่างเลยทีเนี้ยตอนเนี้ยพี่แค่เป็นแค่ฟาร์มเราไม่ต้องเลี้ยงพี่ขนาดนี้แบบว่าเลี้ยงพี่แค่ตอน fight ตอนอย่างนี้เราก็รีบวิ่งลงไปล่างเลยอะไรอย่างเงี้ย แตกแล้ว ไม่ตายสัตว์ กลาง ย่านกูบ่ตายเต้เออกูจะฆ่ามึงเยอะๆหน่อย คือตอนเนี้ยน้องครีมเดินไม่ถูกอะไรเลยอะ หนูเดินแบบ น่าขัดใจมากหนูเดินไปมันไม่มีไฟเลยอะน้องครีม หนูอ่านเกมไม่ได้เลยอะตอนเนี้ย หนูคำนวณล่วงหน้าอะไรไม่ได้เลยหนูตื่นเต้นอะไรปะเนี่ย
Music is invigorating.
โอ้ยเน็ตเป็น จัด เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ขอบคุณมากเป็นอะไรสัตว์ ไอ้ฉันเป็นผู้หญิงไอ้ฉันเป็นผู้หญิงไอ้
Flesh is a burden.
ขอให้พระลงโทษพวกมึงนะไอ้เหี้ย
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
ฉันทำอะไรไง เฮ้ยผู้หญิงอยู่ไหนมาเล่นให้หมดเลยกูอยากเล่นกับผู้หญิงทุกที อ้าวหนูเติมกันให้ทันนะดูพี่กำลังทำอะไรหำพี่เอียงซ้ายตอนนี้
I need backup.
ไปเคลียร์ล่างก่อนไวเลตคนเดียวพอ
I'm coming to help.
เฮียมึงก็เติมกันดีนะไอสัตว์บนสี่ว่ะ เว้ย ลงก่อน ไอคีล่าอาจจะปิดตรงนี้นะระวังแดง dark แล้วแหละมั้งปะเตรียมโซน dark เตรียมโซน dark ครับปฏิกิริยาพร้อมกันหน่อยเลย คือเราเดินไม่ทัน
เออเข้าไปตรงป่า
เราเดินไม่ทันอะไรอะไรเลยอ่ะตอนเนี้ยเราเดินไม่ทันอะไรเลย
มันมาแล้ว
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา
แบบว่า เราไม่ทันแบบปฏิกิริยาอะไรเราไม่พร้อมทำอะไรกันเลยตอนนี้นะครับนี่ปัญหาที่เรามีนะ สัตว์เอ้ยอีกีล่า เอเนจีมึงไม่ขึ้นพรุ่งนี้แล้วโอ้ย คือปัญหาตอนนี้คือมันไม่พร้อมที่จะแบบว่าคือแบบขั้นต่อไปในการคิดนะเว้ยมันพลาดมากเลยอะแบบเพราะอะไรวะ คือแบบคองก็เกิดหรืออะไรหรือพี่เป็นหรือตื่นเต้นอะพี่หรืออะไรวะคือเราไม่พร้อมที่จะทำเหี้ยอะไรกันเลยอะพูดจริงๆนะไม่พร้อมที่จะทำ อะไรกันเลยแบบเล่นไปงั้นๆวนกันอยู่ในแบบไม่พร้อมที่จะแบบว่ามีปฏิกิริยาที่จะซ้อนเหี้ยอะไรกันเลยไม่พร้อมเลยปฏิกิริยาในการแบบเพื่อนเปิดหรือมันจะเอาเหี้ยอะไรอะมาอยู่ใกล้ๆก็ไม่พร้อมไม่เหี้ยอะไรเข้าไฟก็ตายอ้าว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 ตายทุกไฟมันเป็นอะไรวะผู้หญิงมันเป็นอะไรมันถึงมันสู้ไม่ได้วะผู้หญิงมันเป็นอะไรวะกูถามจริงเถอะแรงก็เท่ากันนะเว้ยคอนก็คอนหมดแล้วทำไมวะปฏิกิริยาในการกดผู้หญิงมันแบบมันตัดสินใจช้าหรืออะไรหรือเป็นผู้หญิงมันอ่อนกว่าผู้ชายวะกูถามจริงเหรอหรือยังไงวะหรือเป็นยังไงวะกูมันโง่หรือมันยังไงวะกูถามจริงๆเถอะกูไม่เข้าใจจริงๆคือไฟไม่มีสิทธิ์ไม่มีทางไม่มีอะไรคือต้องตายตายจริงๆตายหมดตายแบบ โอ้เฮียหัวร้อนจริงว่ะไอ้เฮียแบบมันเป็นเฮียอะไรนักหนาวะกูอยากรู้จริงๆนะเว้ยกูไม่อยากจะร้อนผู้หญิงนะเว้ยเอาจริงๆมันเป็นเฮียอะไรกันนักหนาวะกูเล่นอะผู้หญิงกูไม่สามารถชนะเลยอะมันไม่ต้องชนะมันต้องไม่เดินมันเป็นยังไงวะมันเป็นยังไงวะมันเป็นยังไงเล่นอะกูมันตื่นเต้นกลัวกูด่าหรืออะไรแบบมึงยิ่งกลัวตายมึงยิ่งตายกันแหละมึงจะโซโล่จะเฮียอะไรกันไม่ได้เลยใช่ไหมมันเป็นเฮียอะไรวะไม่ได้ด่าเป็นรายตัวนะอันนี้คือรวมๆนะคือไม่ต้องเข้ามาเล่นอะพี่อย่าโกรธพี่นะคือพี่เล่นแล้วพี่หงุดหงิดมากคือเราแบบเราเล่นเหมือนแบบว่าเหมือนพี่ต้องแบกอะพี่ต้องแบบว่าพี่ต้องแบบพี่ต้องเก่งมากๆถึงจะแบกพวกหนูได้คือมันเป็นเกมเล่น5คนคือบางทีเราก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะเว้ยแบบเราเป็นผู้หญิงกูจะตบผู้ชายให้ได้ผู้ชายมันก็พวกกระจอกกระจอกแหละทำไมวะทำไมเราจะต้องพอพี่เล่นไปพี่รู้สึกว่าแบบเอาเฮ้ยเอ้ยฉันจะเข้าไฟเอาเฮ้ยเอ้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเข้าแล้วก็ตายแบบกูต้องไม่พลาดจริงๆแม่งกูไปฝึบโดนไอ้เหี้ยแกลกไอ้สัตว์แม่คือพี่อยากได้แบบว่าแบบรู้สึกว่ามาดิผู้ชายก็มาดิกูแสดงให้รู้ว่าผู้หญิงแม่งโหดเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเข้าไปเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาฉันเป็นผู้หญิงนะฉันต้องโดนแบกอ้าวอ้าวฉันต้องโดนแบกอ้าวอ้าวอะไรอย่างเงี้ยเหรอคือเล่นแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยแม่งจะไม่ทำอะไรใช่ไหมนิดนึงเว้ยขอนิดนึงไอ้เหี้ยคือผู้หญิงกูอยากติดไปครบ4คนน่ะคือกูติดไป4คนบรรลัยเลยคือกูต้องติดไปแค่2คนคือเข้าใจป่ะผมอยากจะเปลี่ยน mindset ในสมองผมมากเลยว่าผู้หญิงแม่งเล่นดีมึงก็ทำแต่เหี้ยอะไรให้กูอย่างเงี้ยคือไม่ได้เล่นแย่ขนาดนั้นนะไม่ได้แจกอย่างผู้พันยาซองหรือไม่ได้เล่นแย่ขนาดตองนะแต่คือมันแค่รู้สึกว่าเหมือนพี่จะต้องเป็นแบบเป็นผู้นำในการทำอะไรแบบพี่เป็นปากพี่ก็ต้องเปิดพี่ก็ต้องเปิดพี่ก็ต้องอะไรหนูตื่นเต้นหรือหนูเป็นอะไรหนูเป็นเหี้ยอะไรกันกูก็ไม่อยากด่านะเว้ยคือเล่นให้มันมีความแบบกล้าปกติลงแรงยังไงฝั่งตรงข้ามดาวเท่าเราดาวเท่าเราคือทำไมหนูเล่นเหมือนแบบหนูกลัวไปซะทุกอย่างหนูกลัวผีอารมณ์แบบกลัวผีแล้วไม่กล้าเดินเข้าป่าทั้งที่กูถือไฟฉายอันเบลเลอร์แบบแต่งตัวแบบมาอีหนูเดี๋ยวพ่อกูพาไปไม่ต้องกลัวผีไม่เอาหนูกลัวผีเข้าไฟแล้วเหมือนเจอผีอ่ะมึงเข้าได้ป่ะเหมือนเข้าไฟแล้วเจอผีแบบพอคีร่าผมมา คือกูเสี้ยววิเดียวคือพวกมึงหายหมดแล้วอ่ะเข้าใจป่ะ กูก็ปลอบใจก่อนเล่นแล้วว่า มึงเล่นเป็นตัวเองหน่อยนะผู้หญิงมังกรกูก็ไม่ได้เฮียอะไรก็ไม่ได้มึงมันเดินกันไปเดินกันมามันดูกันไม่ได้เหรอแบบเดินเข้าไปแล้วมาเลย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 มันไม่ได้เหรอมึงอย่าเดินกันเหมือนแบบเอ้ยเมื่อยมึงเดินกันเหมือนกลัวเหยียบน้ำน่ะแม่เอ้ยคือหงุดหงิดเฉยๆเว้ยหงุดหงิดรูปแบบเกมมันไม่ได้เหี้ยอะไรไม่พอมันเป็นอะไรมันถึงสู้ใครไม่ได้มึงขึ้นคอนกันมาได้ยังไงใช่โซโล่กันมาหรืออะไรก็แล้วแต่ล่ะคือแบบมั่นใจในตัวเองหน่อยเว้ยผู้ชายไม่ต้องเล่นนะไอ้เหี้ยผู้หญิงเข้ามากูจะไปกับหญิงสี่นี่แหละ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถล ลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย